สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Not Present นะครับวันนี้พี่น็อตมีข่าวที่เกี่ยวข้องกับอาชีพไรเดอร์นะครับมาอัปเดตให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับในตอนนี้นะครับก็จะมีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับบรรดาพี่น้องไรเดอร์แทบจะทุกๆค่ายเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับก็ได้มีการออกมาให้ข้อมูลว่านะครับในปี 2566 ที่ผ่านมานะครับก็มีผู้ร้องเรียนมาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทผ่านแพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยนะครับมีการเปิดรับสมัครไรเดอร์ไม่ว่าจะเป็นการส่งอาหารหรือว่าส่งพัสดุนะครับในรูปแบบของหุ้นส่วนนะครับ partner นะครับแต่ไม่ได้เป็นลูกจ้างเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายในการคุ้มครองแรงงานนะครับและก็การประกันสังคมทำให้ไรเดอร์นะครับจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองในส่วนของค่าน้ำมันค่าเสื่อมสภาพรถค่าอุปกรณ์ค่าเครื่องแบบต่างๆนะครับไรเดอร์ก็ต้องรับจบเองทั้งหมดรวมไปถึงการไม่มีประกันอุบัติเหตุให้กับไรเดอร์ด้วยซึ่งทางผู้ร้องเรียนนะครับเขาอาจมองว่านะครับพฤติกรรมแบบนี้ของบริษัทผ่านแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นการหลีกเลี่ยงของนายจ้างนะครับเพื่อไม่ให้อยู่ภายใต้ของกฎหมายนั่นเองนะครับและจากการตรวจสอบนะครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับตัวย่อว่ากสม.นะครับเขายังพบอีกว่าบริษัทผ่านแพลตฟอร์มดิจิตอลนะครับของไรเดอร์ในการขับรถส่งอาหารส่งพัสดุที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ไม่มีการคุ้มครองสิทธิและสวัสดิการตามที่กฎหมายกำหนดและไรเดอร์นะครับก็ไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันสังคมตามมาตรา 33 นั่นเองและก็ยังมีข้อสังเกตต่อไปอีกว่านะครับทางแพลตฟอร์มบริษัท Delivery พวกนี้ก็ยังมีอำนาจในการบังคับบัญชาไรเดอร์ได้โดยตรงสามารถออกกฎต่างๆคุ้มครองได้อย่างเบ็ดเสร็จโดยที่ไรเดอร์นะครับไม่มีสิทธิ์ในการต่อรองเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกำไรหรือว่าขาดทุนจากผู้ประกอบการดังนั้นนะครับการทำงานในลักษณะเช่นนี้นะทางกสม.เขามองว่านะครับมันไม่ใช่เป็นในลักษณะของหุ้นส่วนหรือ partner แต่มันเป็นการเข้าลักษณะของการจ้างงานตามพรบคุ้มครองแรงงานนั่นเองนะครับและเขาก็ยังอ้างข้อมูลไปถึงว่าเมื่อเราพิจารณาตามคำสั่งของศาลในแต่ละประเทศเช่นอเมริกาฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์อังกฤษนะครับก็ยังมองออกไปในทางเดียวกันว่าอาชีพไรเดอร์นะครับคือ ลูกจ้างนะครับไม่ใช่แรงงานอิสระและการหลีกเลี่ยงการคุ้มครองแรงงานโดยที่ไม่มีสวัสดิการให้กับไรเดอร์เนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนั่นเองนะครับและทางกสม.นะครับเขาก็ยังเสนอแนะนะครับให้บริษัทผ่านแพลตฟอร์มพวกนี้ดำเนินการให้ไรเดอร์เนี่ยได้รับสิทธิสวัสดิการให้ครบถ้วนถูกต้องตามที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดเช่นลักษณะของการจ่ายค่าจ้างระยะเวลาในการทำงานการกำหนดวันลาวันหยุดเป็นต้นและให้กระทรวงแรงงานนะครับเร่งศึกษาผลกระทบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากผู้ประกอบการผ่านแพลตฟอร์ม จะต้องปฏิบัติต่อไรเดอร์นะครับในฐานะลูกจ้างและก็นายจ้าง และก็กำหนดมาตรการคุ้มครองการใช้แรงงานไรเดอร์ให้เป็นไปด้วยความเป็นธรรม และจากการที่จะมีกฎหมายนะครับตามพรบคุ้มครองแรงงานเข้ามาคุ้มครองตัวไรเดอร์เนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ซึ่งเป็นดาบสองคมที่ แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วแต่คนไหนจะชอบหรือว่าไม่ชอบ อย่างเช่นสมมติว่าถ้ามันมีกฎหมายเข้ามาคุ้มครองจริงๆและบังคับใช้ได้จริงนะพี่น้องคาดการไว้ว่าการเอารัดเอาเปรียบการขูดรีดไรเดอร์เนี่ยก็จะลดลงการจ้างงานที่เป็นธรรมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะมีระบบคุ้มครองชัดเจนแต่มันก็จะแลกมาด้วยกับอะไรครับเรื่องของความอิสระตรงนี้มันก็จะไม่ใช่เพราะว่าเขาถูกตีเราว่าเป็นลูกจ้างไปแล้วเพราะฉะนั้นไรเดอร์เนี่ยก็จะอยู่ในหมวดของลูกจ้างไม่ใช่ แรงงานอิสระอีกต่อไป มันมีทั้งได้และเสีย นะครับเหมือนตอนนี้สถานะของไรเดอร์ก็คือว่า เหมือนเรามีแขนมีขาครบอะ ถ้าเราอยาก ได้อีกอย่างหนึ่งมันจะต้องเสียอีกอย่างหนึ่งไปมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบและก็ไม่ชอบเนี่ยแหละ นะครับส่วนคนที่ชอบก็ ดีเว้ยมีสวัสดิการคุ้มครองมีเวลาการทำงานชัดเจนมีวันหยุดวันลา นะครับดีเว้ยไรเดอร์เป็นหลักเป็นแหล่งส่วนบางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าเราต้องการความเป็นอิสระเพราะว่าทุกวันนี้มาเป็นไรเดอร์เพราะว่ามันอิสระ นะครับแต่พี่นกก็เชื่อได้เลยว่าไรเดอร์ทุกคนนะก็ไม่ชอบให้บริษัทผ่านแพลตฟอร์มมากดขี่ ดังนั้นสิ่งที่ไรเดอร์ต้องการจริงๆต้องการราคากลาง อันนี้คือสิ่งสำคัญไรเดอร์ทุกคนต้องการตรงนี้หมดเลยนะครับไอ้ที่ผ่านมาจะชอบหรือไม่ชอบที่จะมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานอันนี้เราตัดทิ้งไปนะไม่พูดถึงแล้วนะครับแต่ไรเดอร์ต้องการราคากลาง นะกำหนดราคากลางชัดเจนนะครับและก็จะไม่มีวันลดค่ารอบต่อไปอีกในอนาคตแค่นี้แหละพี่น็อตเชื่อว่าไรเดอร์ทุกคนพอใจ และอยู่ที่ว่าไรเดอร์คนไหนขยันมากนะครับก็ได้เงินมากขยันน้อยก็ได้เงินน้อย นะครับคุ้มครองอีกทีนึงก็คือว่าไม่ให้บริษัทผ่านแพลตฟอร์มมันกดขี่ไปมากกว่านี้ก็พอ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ไรเดอร์ต้องการ นะแต่ว่าในโลกใบนี้นะครับพี่น็อตก็อยากให้กำลังใจกับทุกๆคนว่า มันไม่เหมือนกับการที่ว่าเดินไปในเส้นทางที่โรยไปด้วยกลีบกุหลาบหรอกครับ มันก็จะมีทั้งได้และเสีย นะครับถ้าเราอยากได้อีกอย่างหนึ่งต้องสูญเสียอีกอย่างหนึ่ง นะครับสำหรับข่าวนี้ก็ต้องติดตามนะครับเกาะกระแสอย่างใกล้ชิดนะว่าในอนาคตนะครับเขาจะร่างกฎหมายมาคุ้มครองไรเดอร์อย่างไร นะครับและก็ต้องไปศึกษาดูงานนะในต่างประเทศว่า เขาหาจุดสมดุลตรงเนี้ย ระหว่างบริษัทผ่านแพลตฟอร์มกับไรเดอร์อย่างเงี้ยว่าอย่างไรเขาทำกันอย่างไรในต่างประเทศอย่างอเมริกาอังกฤษเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสเนี่ยเขาทำอย่างไรต้องไปดูในส่วนนั้นมา และเอาลองมาใช้ดูว่ามันดีมันโอเคหรือเปล่าสำหรับพี่น็อตก็เป็นประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็เห็นว่านะครับมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยความสุภาพไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะครับสามารถออกความคิดเห็นได้รู้สึกหนักใจเหนื่อยท้อแท้ตรงไหนนะครับหรือว่ามีกำลังใจที่ดีอย่างไรมีข้อเสนอแนะอย่างไรมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเผื่อใครที่เข้ามาอ่านนะครับเข้ามาดูศึกษาข้อมูลเนี่ยก็จะได้รับความรู้กันไปนะครับสำหรับพี่น็อตก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าโปรโมชั่นพิเศษสำหรับไรเดอร์ที่ติดตามช่องของเรากับโซ่สเตอร์ชุด 428 ข้อหนา Heavy Duty แกร่งคูณ 3 จากแบรนด์โอซากิภายในชุดก็จะประกอบไปด้วยสเตอร์หน้า 428 จับคู่กับสเตอร์หลังเจาะรูไล่เบาชุบแข็งพิเศษมาพร้อมกับโซ่ขนาด 428 ข้อหนาโปรที่ 1 ในกล่องมีคูปองลุ้นโชคฉลองครบรอบ 45 ปีของโอซากิแจกรางวัลใหญ่รถจักรยานยนต์และของอื่นๆมูลค่า 450,000 บาทโปรที่ 2 เพียงสั่งซื้อสินค้าจากทางเพจโอซากิไทยแลนด์และบอกว่ามาจากช่อง YouTube Not Present รับส่วนลด 20 บาทพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศเลยครับทุกคน